เจ้าพ่อแม่พี่น้องวะวันนี้กินตำบะเขือหรือซุปบะเขือ มีต้นหอมผักชีสะระแหน่หอมดวนผักไผ่มากินข้าวตะกันเจ้าพ่อแม่พี่น้องเน้อมากินข้าวตะกันเด้อเร็วๆเด้อเอามากินข้าวตะกันเด้อเจ้าตำเขือพ่อแม่พี่น้องโอดกันอืม
เนาะหมูกรอบตัวแต่ข้าเจ้าบ่กินนะคือคนในบ้านกินนะเจ้าซื้อมาเจ้าเอี้ยเจ้าหกสิบบาทหนังกระปูดกระแปงพ่อแม่พี่น้องหยุดร้านยาวเจ้าผักไผ่ต้นหอมปลอดสารพิษอืมเอาอย่างมันแหลกกับมันยอมเจ้าเหมาะไข่ต้มเข้ากันเข้ากันเตรียมของอยู่ใน อี พี หนึ่งนะเจ้าขอบคุณสำหรับการแลกใจนะเจ้าเนอะขอบคุณเจ้าล้ำพ่อแม่พี่น้อง
ตำมะเขือของตั้งเหนือหรือซุปมะเขือของตั้งอีสานเจ้า
แต่อีสานบางเจ้ามันก็ใส่ใส่ข้าวคั่วอย่างนั้นเนาะนี่เขามาใส่เจ้าตำมะเขือเขาโดดๆ
ใส่ปลาดุกเลย
อืมเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมกินกับหอมดวนสะระแหน่เป็นยาพ่อแม่พี่น้องเหมาะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมไข่ต้มแม่เป็นเจ้านางบ่ชอบร้านอาหารบ่ชอบไปนั่งกินของอะอย่างมื้อนั้นแล้วชาบูกะอหย่างอี้กะมันเจ้านางบ่กินนะเจ้าไม่กินของทะเลซ้ำบ่กินใหญ่เลยอืม ปลอดสารพิษ เกยผ่านก๋านเป็นมะเร็งแล้วเจ้า บ่อยากกินอะหยังที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกาย ของหมักของดอง ตำนี่ก็บ่ได้ใส่ปลาร้าเจ้า บ่ใส่เจ้า ตำใส่เกลือ ผงชูรส บ่ต้องใส่เยอะ ใส่น้อยน้อย บางทีที่เอามาวางไว้บ่ได้ใส่หมดนะเจ้า อืม เราทำคลิปอะเจ้า เวลามันทำได้บ่เมินนะเจ้า มันทำได้แก่บ่กี่นาที แล้วเราก็ตัดคลิปบ่จ้างพ่อแม่พี่น้อง อืม ได้กินกับนี่ ผักไผ่ หรือผักแพ้วของ ผักแพ้วเนาะ อีสานฮ้อง ของคนเหนือเปิ้นฮ้องผักไผ่ สมุนไพรกินเยอะเยอะเจ้า สุขภาพดีบ่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ฝากไว้นะเจ้านะ ฟั่งกินแล้วพอดีจะมีลูกศิษย์ลูกหามาหา มาดูดวง เลยต้องรีบกินนะเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฝากแลกใจตัวนะเจ้า ฝากเพจน้อยๆ กินอาหารเหนือแบบไม่ใส่ปลาร้ากะปินะเจ้า ฝากตัวนะคะ เจ้านางน้อยฝากตัวนะเจ้า วันนี้ไปก่อนนะเจ้า พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย